ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้คุณตาก็พาน้องแอนนะคะ มาเดิน ออกกำลังกายยามเช้านะคะ วันนี้ก็พาน้องแอนอยู่ที่นะคะ บริเวณวัดป่าเจียงนะทุกท่านค่ะ ช่วงกลางวันก็พาน้องแอนมาที่นี่นะคะ มา เดินเล่นเดินออกกำลังกาย มาถึงปุ๊บก็ ถูเลยนะทุกท่านค่ะ เอาเลย คัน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  ถูเลย ตะบีนะ
ปะเอ้ย ปะท่องเทปะ ตามเนาะ มามา มา มาไหม
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
ปะตาม
ไม่ถูแล้วเหรอไม่ถูแล้วเหรอคะ
มามา
น้องแอนไม่ถูแล้วเหรอคะ
เด้อ เด้อ
อ่าไปต้นนู้นต่อแล้วนะคะทุกท่านค่ะเอาเลย ไปไหนแล้วนะ ไปต้นนู้นต่ออีกนะ ฮะ ไปไหนน่ะจะไปไหน เยอะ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  โอ้จะไปต้นไม้ต้นนู้น
เออนะฮะ ฮะก็เดี๋ยวง้อยนี่เดี๋ยว เฮ้ยนี่พี่เริ่มต้นนี่ โอ้ ฮะ
เยอะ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 
Ya กันอ่านฮะ มา มาโทษนะเรียนนะ
มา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  โอ้ยังถูอยู่ยังถูอยู่
มา
เอา
เนี่ย
อืม อืมเอาเลย
มา
<laughs>
มา
เอาจะไปในต่ออีกแล้ว ถูต้นนั้นทีต้นนี้ทีจะไปอีกแล้ว
เฮ้ยเรียนนะ
จะไปไหน
เนี่ยครับ ฮะ เรียนนะ ฮะ
ไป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  <laughs>
มาเฮ้ย ว่า
อ่า
ว่า
สวัสดียามเช้าก่อนเร็วน้องแอน <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์
เฮ้ย
กดติดตามสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ